ตัวอะไรเนาะนี่ <laughs> วันนั้นฝรั่งเดินไปกลางคืนไปดูแกะไปเหยียบไอ้ตัวนี้เลยทิ่มขาเอา <laughs> มันชอบมาอยู่กลางทางเดินนะ เดินวะเดิน วันนั้นวันนั้นมันออกพาลูกมันออกมาเดินหากินตั้งสามสี่ตัวนะลูกมัน มีเยอะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแค่เดินมาหากล้องเรา เออ เดินมาหากล้องเรา ไปทีล่ะ อย่ามาหาเราเด้อแน่แน่แน่ไปทางอื่นที บอกให้ไปทางอื่น มาหาคนได้ไงเรา เออเออเออไอตัวบ้า <laughs> บอกให้เดินไปทางอื่น เดินมาหาคน เอ้ย อ๋อ มันจะเข้าไอ้นั่นมันอยู่ใต้โรงรถ มันอยู่ใต้โรงรถ <laughs> วันนั้นมันพาลูกมันออกมาหากินสองสามตัว